เปิดโฉมหน้าเต็นท์ กัลป์ พลอยรัตนรัตน์ ทายาทกาลจารึก เผยอุ้มท้องสี่เดือนก่อนเข้าพิธีวิวาห์ เกิดเป็นทายาทตระกูลดังถือเป็นดาบสองคม ถ้าทำไม่ดีก็โดนด่าเป็นสองเท่า แต่ถ้าทำดีก็หาว่าใช้เส้นสาย ในช่วงที่โลกเข้าสู่ยุคผลัดใบ เปลี่ยนผู้กุมบังเหียน เจเนเรชันเก่าสู่เจเนเรชันใหม่ ครอบครัวบันเทิงเก่าแก่ที่สุดระดับตำนาน อย่างกาลจารึก ผู้สร้างอาณาจักรกันตนากรุ๊ป อยู่คู่เมืองไทยเกือบเจ็ดทศวรรษ กำลังถูกจับตามองเป็นพิเศษ เพราะภายใต้การนำของสองพี่น้อง เต้ปิยรัตน์ และเต็นท์กัน ทายาทหัวเรือใหญ่ค่ายกันตนา ซึ่งก่อนหน้านี้เคยมีข่าวว่าเต็นท์ กัน กัลจารึก ทายาทกันตนาประกาศข่าวดีกลางงานวิวาห์ว่าเจ้าสาวตนเองได้ตั้งครรภ์สี่เดือนแล้ว โดยปัจจุบันได้มีทายาทตัวน้อยถึงสามคน คือน้องตน น้องเต และน้องตู ซึ่งชีวิตความรักส่วนตัวของทางด้านเต็นท์ กัน กัลจารึก แม้จะมีลูกด้วยกันก่อนวิวาห์ก็ถือเป็นเรื่องน่ายินดี เนื่องจากทั้งคู่พบรักกันก่อนกองถ่าย ดูใจกันสองปีจึงได้ประกาศแต่งงานกระทันหัน โดยพิธีเป็นไปอย่างเรียบง่าย มีแขกผู้ใหญ่ในวงการและเพื่อนๆ แสดงความยินดีมากมาย โดยทั้งคู่ได้มีการแถลงข่าวเปิดใจถึงข่าวดีว่ากำลังมีพยานรักตัวน้อยแล้ว